ตาทำไมเล่าเรื่องเรื่องอาจารย์ตะวันครูบาฉ่าย เพราะอาจารย์ตะวันกับครูบาฉ่ายปฏิวัติในความเห็นของหลวงตาไง รู้ไหม ตอนหลวงตาไปถ้ำนมผาเนี่ย เมื่อก่อนหลวงตาอยู่ครูบาอาจารย์เนี่ยก็เห็นว่าอ่า อ่า ครูบาอาจารย์เนี่ยเกศาเป็นพระธาตุ แต่ต้องแก่บวชมาตั้ง สี่สิบห้าสิบพรรษาหรือหกสิบกว่าจนแก่เท่า ค่อยเห็น ฮะ แต่ไม่ได้เห็นกับหูกับตาแค่เอาไปไว้อะ หลวงตาก็ไม่เชื่อ จริงไม่เชื่อเมื่อก่อนไม่เชื่อหรอกแต่รู้ว่า มีหลักฐานมีแต่ไม่เชื่อ แม้แต่ หลวงปู่ล่าภูเจ้าก้อ มุกดาหาร ตอนท่านมรณภาพก็มีคนนำพระธาตุที่เผาแล้วที่เป็นเป็นเม็ดทับทิมสีแดง เอามาให้หลวงตาเมื่อสามสิบปีก่อนสี่สิบเอ่อยี่สิบกว่าปีก่อนหรือสามสิบปี หลวงตาก็รับไว้ก็เห็นแล้วงดงามมากแต่หลวงตาก็ยังไม่เชื่อหรอก จริงไหม แต่มีนะมีแล้วแต่ไม่เชื่อ เพราะมันเหนือเหตุเหนือปัญญาของเราเหนือความคิดของเราไงเราก็เลยไม่เชื่อ จนวันหนึ่งนี่ไม่ไม่กี่ปีมานี้ หลวงตาได้รู้จักพระหนุ่มองค์หนึ่ง คือพระอาจารย์ตะวัน วัด ถ้ำนมผา แล้ววันนั้นอีเปี้ยวก็นิมนต์หลวงตาไปกุมภาวาปี อุดรธานี ท่านกับเนนเต้เนี่ยมานอนรอตั้งสองคืน เพื่อจะนิมนต์หลวงตาไปถ้ำนมผา มันมีเหตุมีปัจจัยอย่างเงี้ย นะ พอไปก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพระธาตุหรอก เพราะอาจารย์ตะวันนี่ก็บวชก่อนหลวงตานะบวชก่อนพรรษาหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณเนี้ย ท่านเนี่ยหลวงตานี่บวชทีหลัง แต่ว่าทำไมท่านมานอนรอหลวงตาตั้งสองวันสองคืน ฮะ หลวงตาก็เลย ขนาดนี้นะหลวงตาก็เลยต้องรับนิมนต์ท่านไปวัดถ้ำนมผา จริงไหมท่านถือว่าท่านเป็นอาวุโสใช่ไหมท่านบวชก่อน จะมานอนอ่าอ่า อ่ารอเราตั้งสองคืน เพื่อจะนิมนต์เราอยู่ที่กุมภาวา พอเราเข้าไปถ้ำนมผา ซึ่งเราไปก็ไปนอนอยู่คือแค่คืนเดียว ฮะ นั่นคือครั้งแรกที่ไปรู้จักครูบาฉ่ายครูบาแมน ฮะ ไปแรกๆครูบาฉ่ายนี่ก็โอ้ย แทบต่อยกันนะกับหลวงตานะ คือเหม็นขี้หน้ากันไม่ชอบกันแล้ว แต่พอนอนตอนเช้ามาฉันเสร็จ หลวงตาก็เลยไปนั่งที่ มันเป็นแคร่ใช่ไหมเป็นเพิงที่นั่งฉันกาแฟ พอดีครูบาฉ่ายครูบาแมนกับครูบาอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้น ก็เลย ฮะ
ครูบาโก้
ไม่รู้สิ แล้วก็นั่งคุยกัน นั่งคุยกันหลวงตาก็ ถือเป็นอาคันตุกะ ครั้งแรกที่เห็นกันก็คือต้องมารยาทของพระป่า ก็เลยคุยกันแบบ ธรรมดาเขาก็เห็นหลวงตาว่าเฮ้ย ทำไมพระองค์นี้ ฮะ นิสัยคบง่ายอะไรอย่างเงี้ย ไปนั่งอยู่กับ ดินกับหญ้าด้วยกันอย่างเงี้ย เขาว่าทั้งที่หลวงตาเนี่ย อ่าเขาบอกอ่าเขาว่าหลวงตาดังนะ ทำไมพระองค์นี้ถึงเดินมานั่งอยู่กับพระเล็กพระน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่จริงหลวงตาเขาเพิ่งบวช ก็เลยไปนั่งคุยกันที่ตรงนั้น คุยไปคุยมาก็เลยครูบาอะไรเนี่ยพูดถึงครูบาฉ่ายเนี่ย ว่าครูบาฉ่ายเนี่ยแม้แต่เล็บมือแม้แต่เส้นผมแม้อะไรก็แปลเป็นสภาพหมดแล้วเพิ่งบวชพรรษาเดียว ฮะตอนแรกหลวงตาก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่หรอก แต่ที่เชื่อนี่คือเชื่อศีล ถ้าคนพูดว่าไม่ได้เป็นเนี่ยตัวเองเป็นเนี่ยถือว่าวิบัติชิบหายเลยนะพระเราเนี่ย ฮะ เป็นปาราชิกเลยนะ อวดตัวเนี้ย พูดพระองค์นี้พูดออกมาเนี่ย เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะว่าเราเชื่อในศีลไงเพราะพระมันต้องพูดมันโกหกไม่ได้ ไม่ใช่ขี้โม้ คนที่ว่าหลวงตาขี้โม้ตัวเองแหละขี้โม้ ฮะจริงไหมเขาพูดเรื่องจริงเขาเชื่อในศีลก็เลยเออแต่เราก็เก็บไว้ในใจไง ตอนนั้นถูกแล้วเข้ากันได้แล้ว ครูบาฉ่ายนี่ฟังหลวงตาเป็น เอฟ ซี เลย เหมือนกับดูซีรีส์เลยตอนนี้ต่อมา หลวงตาก็เลยว่าคุยกับอาจารย์ตะวันหลวงตาอยากได้ครูบาฉ่ายมาอยู่ด้วย หลวงตาจะเป็นคนอบรมเองมาเรียนรู้ นะ ก็เลยว่าเอาพระพระที่ทับนมผาเนี่ย เข้ามาอยู่กับหลวงตาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เดี๋ยวหลวงตาจะอบรมให้ จะฝึกหัดให้ฝึกอะไรให้ ก็เห็นดีอาจารย์ตะวันก็ เคารพนับถือหลวงตาหลวงตาก็เคารพท่าน อาจารย์ตะวันเนี่ย บวชพรรษาเดียวเหมือนกันเมื่อก่อน แต่เกศานี่เป็นพระธาตุ หลวงตาไปเปิดดูไปดูแล้ว เห็นกับหัวกับตาทีนี้ โอ้อัศจรรย์มาก ไม่ใช่เอาว่าไปเห็นอ่าพระธาตุแล้วแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ต่อธรรม นี่เข้าใจผิดนะ สำหรับคนมีปัญญาสติปัญญาพอเห็นอ่า ครูบาอาจารย์โอ้ขนาดเนี่ยเส้นผมยังเป็นพระธาตุแสดงว่าธรรมนี้อัศจรรย์มากนะยิ่งมีกำลังใจปฏิบัติ จำไว้ จริงไหม เพราะมีหลักฐานแล้วเนี่ยอยู่ๆเส้นผมคนเนี่ยไปโกนอยู่ร้านตัดผมไม่เห็นเป็นสักคน อย่าลืมว่าเส้นผมนี่จะฝังดินเอาไปทิ้งไว้ตรงไหนก็ไม่เป็นเชื้อรา จำไว้เส้นผมเนี่ยแม้จะไปฝังไว้ในดินเป็นสิบสิบปีขุดมาก็ยังเหมือนเดิม เส้นผมเนี่ยมีอะไรพิเศษ แต่นี่เส้นผมกลายเป็นเม็ด ที่หลวงตาไปเห็นกับตานะ ของอาจารย์ตะวันเนี่ยหลวงตาเฮ้ยมันปฏิวัติความรู้ของเราขึ้นมาเลย แค่พรรษาเดียวเนี่ย แต่ครูบาฉ่ายกับเก่งกว่านั้นอีกเป็นยิ่งจะนั้นอีก ขี้หูนี่แค่ออกยังเป็นเลย หัวสิวนี่บีบออกยังเป็นเม็ดเลยเป็น ลองเห็นตาเห็นกับหูกับตาของหลวงตาไม่เชื่อก็ไม่ได้แล้ว เฮ้ยทำไมเป็นไปได้ ฮะ ฮะ หลวงตาเป็นมั้ยกูไม่เป็น ฮะ จริงไหม โอ้เจ๋งเว้ยฮะ จริงไหมเฮ้ยให้มาอยู่กับหลวงตา ก็เอามาอยู่ด้วย ฮะ หลวงตาบางทีเนี่ยหลวงตาเกาหัวครูบาฉ่ายซึ่งซึ่งพระองค์อื่นไม่กล้าใช่ไหมอาจารย์ตะวันก็ไม่กล้า มีหลวงตาคนเดียวที่กล้าเอามาแหงใส่หัวครูบาฉ่าย เพราะคนอื่นกลัวบาปไง จริงไหมแต่หลวงตาไม่กลัว หลวงตาเอา เอามือนี่เกาหัวแกเนี่ยเชื่อไหมเล็บมืออ่าอ่ายาวๆของไม่ตัดเนี่ย พระธาตุนี่เต็มในเล็บมือเลย เป็นเม็ด อุ้ยเราก็ว่าเป็นได้ขนาดนี้หลวงตาไม่ใช่ว่าเพื่อจะไปอวดเพื่อจะพิสูจน์ หลวงตาก็พิสูจน์เลย มาเอาหัวมาใช้ขูดเลย เป็นเลย เต็มเลย แล้วเอาอะไรเอากระดาษมารองรับเอาออกมาเลยโอ้ยนะ แล้วไปดูที่นอนนี่เต็มเลย แกจะกวาดทิ้ง ในหมอนนี่มีแต่เม็ดพระธาตุอะอยู่ครูบาชัย คือเป็นไปได้เหรอ ทีนี้ก็เราเห็นแบบแบบเนี้ยใครจะไปคิดยังไงก็เรื่องของเขาละตัวเนี้ยไอ้เราเนี่ยมันเต็มที่แล้วเออเป็นไปได้เนาะ ก็เลยถามครูบาฉ่ายรู้ไหมว่าเป็นยังไงครูบาฉ่ายก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มันก็เหมือนรังแคนี่แหละแกว่า รำคาญด้วยซ้ำไป คือมันแข็งอ่ะเหมือนนอนทับหินทับทรายอ่ะ นะ นี่กวาดทิ้งเนี่ยอยู่กุฏิเนี่ย เราก็เลยโอ้ปฏิวัติความเชื่อของเราเลยสิเนี่ย ฮะ เราก็เลยโอ้รีบปฏิบัติเอานะอย่างเงี้ยใครเห็นก็รีบแล้วทีเนี้ยพระเนี่ยพอรู้ว่าเออมันเป็นไปได้พอเห็นกับหูกับตามันก็ทำสิมีกำลังใจ ฮะเหมือนเป็นกองเชียร์เลยล่ะเหมือนแรงผลักดันเหมือนแรงบันดาลใจเนี่ย ปฏิบัติขึ้นมาเพื่อโอ้มันมีจริงๆนะธรรมะไม่ใช่ว่าเอาไปนับถือวิเศษวิโสอะไรหรอก ฮะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกเอาไปอ่ะไปเติมน้ำมันเอาพระธาตุเนี่ยเขาก็ไม่เอาหรอกเขาเอาตังค์นั่น จริงๆ แต่นักปฏิบัติพอเห็นตัวนี้แล้ว กลับมีกำลังใจจริงไหม เนี่ยอย่าไปว่าไม่สำคัญนะ มันอยู่ที่บุคคลว่าจะมองยังไงกันฮะ จะเชื่อไม่เชื่อไม่ได้ขึ้นอยู่เราไม่ได้พูดให้ใครเชื่อนะแต่เราเนี่ยเชื่อเต็มร้อยละ เพราะเราพิสูจน์ <laughs> พิสูจน์ไว้เลยหลวงตาเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยเวลาอยาก สนุกคิดลงมามาชายเอาหัวมาเนี่ย แต่ตอนนี้ขี้เกียจดูแล้ว ซึ่งหลวงตาก็ไม่ได้สงสัยตัวนี้หรอก แต่ที่พูดเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้นักปฏิบัติโอ้ยนะ เมื่อก่อนเราเห็นตั้งแต่ครูบาอาจารย์เนาะตอนนี้กับอ่ะเฮ้ยอยู่ใกล้ตัวเราเฮ้ยเรารีบ <laughs> เรารีบปฏิบัติไว้อย่างเงี้ยเนาะมันเป็นกำลังใจได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่ที่เราจะมองยังไง เราเกิดศรัทธาก็รีบปฏิบัติสิ จริงไหม มันมีผลอย่างนั้นแหละเหมือนโทรศัพท์เนี่ย ฮะ เอาไปหลอกลวงเขาไปทำผิดกฎหมายใช่ไหมมันก็เป็นโทษมันอยู่ที่เราจะใช้จริงไหมล่ะมันอยู่ที่คนนั้นใช้ ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ก็เกิด มันมีทั้งโทษและคุณหมดแหละ อะไรก็ตาม มันมีทั้งดีและชั่วหมดแหละแล้วแต่เราจะเลือกเอา ฮะ เฮ้ยมีคนดูกูไหมกูพูดถ้าดังเลย
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
<laughs> <laughs> ไม่ได้พูดซีเรียสหรอกแต่ว่ามันอัศจรรย์อยู่สำหรับอ่าอ่าคนที่เห็น แต่หลวงตาเนี่ยเฉยๆไม่ได้สนใจหรอกหลวงตาจะเป็นไม่เป็นไม่ได้สนใจหรอก แต่หลวงตาเนี่ยพูดทุกวันเนี้ย ลุกมาพูดเนี่ยไม่ได้เพื่ออวดตัวเองไม่ได้เพื่ออยากดัง ฮะ ไม่ได้เพื่ออะไรเลย เพื่อหมู่คณะที่อยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี้ ฮะ ที่มาพูดมาให้กำลังใจเนี่ยนะ ฮะ หลวงตาก็เสกให้ดีไม่ได้หรอกให้คนอื่นไม่ได้หรอก อ่ะเป็นผู้ให้กำลังใจผู้ชี้ทางผู้อ่า อ่าเพื่อมาเกื้อหนุนหมู่คณะนั่นเอง ฮะ หลวงตาเนี่ยนะ ยุคนี้นะ นี่มันมีอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับศาสนาอ่าสำหรับประเทศไทยเรา จริงไหม เนี่ยเขาส่งมาให้แม้แม้แต่อยู่สุราษฎร์นั่นก็มีเนี่ย เขาส่งมาให้เมื่อวานเนี่ยที่ไอ้สิงห์มันเก็บไว้ เก็บเส้นผมไว้ แต่บางคนก็ยังไม่เป็นนะ แปลกไหม แต่ตรงนั้นเป็นไม่เป็นไม่แต่คนอื่นเป็นเราว่าเออน่าสนใจเนี่ยสนใจคือเรารีบขวนขวายเราไม่ได้เอามาขาย ฮะไม่ได้ไปขายพระธาตุโอ้ทำไมต้องไปซื้อไอ้ไอ้ลาซาด้าอยู่โอ้ท่าพระจันทร์ไปซื้อมาทำไม ฮะ ไม่ได้สนใจหรอก ที่พูดให้ฟังให้กำลังใจ ฮะ ไม่ได้ว่าอ่าอ่ามีราคาต้องเอาไปขายหรอก ขายได้ไงไปเติมน้ำมันก็ต้องเอาตังค์อยู่ดี ฮะพอเติมเต็มถังปุ๊บเอานี่พระธาตุไปสามเมตรเนี่ยเขาบอกเขาไล่ลงรถเลยนะ <laughs> จริงๆแม้แต่ตัวหลวงตาเองก็เหมือนกัน เนี่ยไอ้อ้วนเลือดหมูเนี่ย ตอนที่เขาไปรับไปกับอาจารย์ตะวัน เขาบอกไปเห็นเส้นผมอ่าเป็นพระธาตุเออเขาก็มาพูดดีอกดีใจไอ้อ้วนมันพูดนะนะอ้วนเลือดหมูหลวงตาบอกว่ามึงอย่ามาพูดเลยกูไปเติมน้ำมันแล้วเขาไม่เติมให้กูเราก็ฟังนะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหลวงตาไม่ได้สนใจหรอกใครจะเป็นอะไรก็ช่างเขาเถอะ